สวัสดีครับวันนี้พบกับ Paokung photo อีกแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้พาทุกคนมาถ่ายรูปธีมสงกรานต์นะครับกับลูกๆนะครับที่บ้านต่างจังหวัดนะครับ ก็มีแฟลชหนึ่งตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับมาดูกันครับว่าภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกันครับ ครับมาคุ้งมาหนึ่งสองสาม ทีครับหนึ่ง สอง หนึ่งสองสาม ยิงเลยลูกหนึ่งสองสาม โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวคราวนี้จะมีพ็อปนะครับเป็นเด็กๆฉีดน้ำอยู่ข้างหน้าข้างหลังนะครับเดี๋ยวมาดูภาพถ่ายกันครับว่าจะเป็นยังไงครับมาดูกันครับพร้อมอ่ะมาคุ้งหนึ่งสองสาม มาคุ้งมองมาฝั่งนี้ ถ่ายคุ้งอย่าฉีดหน้าครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม